สวัสดีทุกท่านพบกับผมรีวิวการ์ดไฟวันกากันนะครับ นี่จะมารีวิว deck รอยัลพาลาดินกันนะครับ เริ่มตั้งแต่แกเกรด0นะครับ เกรด0ของผมก็มีฮิวมาครับ ฮิวมา4ใบนะครับ อาจจะมีการ์ดปลอมนะครับชื่อว่ามิโกะต้นไม้โลเอเลน ดับบนยิงแห่งต้นไม้โลเอเลนนะครับ ส่วนที่เข้าก็มีมา4ใบนะครับ มี คุณมาซิ่ง3ใบนะครับเอพูนาและอัศวินแห่งอนาคตริวนะครับ ที่เข้ามีให้แค่นี้สำหรับผมนะครับ วัน ดาวทิกเกอร์ ก็มี อันนี้มันแคน นูมาธรรมะนะครับไม่เกี่ยวกัน นี่แคนรอยัลอยู่ตรงนี้ครับ พ่อค้าอาวุธโกวันนอนนะครับมีแค่3ใบ หาไว้ครับและสแตนก็ป่าแห่งความเงียบซาลอนกันครับแล้วก็โฟบัส แล้วก็มีการ์ดญี่ปุ่นนะครับเป็นการ์ดปลอมนะครับ มีการ์ดปลอมค่อนข้างเยอะอยู่ เกรด0